นี่มันเป็นเมืองบังบด
ค่ะ เป็นเมืองบางบด บัดนี้ตามที่ปู่ฤาษีสัมผัสได้นี่ ฟังทางนั้นนี่ฟังทางนั้นนี่สิเป็นตาอันนั้นเด้ฟังทางนั้นสิเป็นตา ไปปักเต็นท์แต่ว่ามันสิบ่สะดวกในของน้ำแค่นั้นเนาะ
แมน
มันต้องใช้เวลาย่างไกล
มันต้องใช้เวลาแหละเพราะว่ามันกวางไก่สถานที่บนหันเฮาก็บ่ควรจะไป
ถ้า เฮ็ดห้อง
ที่ไปเหี่ยวใส่พร้อม
อ่า
ถ้าเฮ็ดเฮาก็ต้องเฮ็ดอยู่ทั้งหลุม
ทางรูปนี่ได้เนาะตรงใต้น้ำตกมานี่ได้ตรง
แมน แมนได้เพราะว่าคันข้างบนพันเฮาไปอยู่ทั้งเหนือปราสาทเขา
อ๋อ อืม
ผู้ขาเนี่ยเคยสัมผัสได้ช่วงผู้ขามาอยู่ไหมผู้ขาว่า
คัน
พื้นเพบนนี่มันถล่มพร้อมกันกับ นี่ละผาแดงนางไอ
ค่ะ อืม
ตอนเมืองถล่ม
ค่ะ
นี่เขาก็จังจะได้จมลงอย่างซี่
ค่ะ
จังจงให้เฮาเห็นอยู่ซีกหนึ่ง
ค่ะ
ที่เฮาได้สัมผัสอยู่ซุมือนี่
อืม
เห็นบ่ฟังทั้งกุฏิสูงบ่นั่นผู้ขาไปอยู่หันอยู่หน้าผานั่น ทั้งนี้จะเป็นหินแดงธรรมดา
อืม
แต่ว่าทั้งนั้นมันเป็นอย่างจังมีหินลูกกรวดแล้วก็มีกากเพชรกากแก้ว
ค่ะ
ติดไปทั่วผนังเลย
อืม
นี่แหละคันผู้ไปหาแสวงหาในสิ่ง ที่ดีจะพอในสิ่งที่ดี
ค่ะ บัดนี้เอาจั่งซี้ดีกว่างวดนี้ถ้าผู้ใด งวดนี้ถ้าผู้ใดโชคหมานนี่ก็คือถ้าผู้ใดโชคหมานนี่ขอห้องน้ำจักห้องสองห้องเลยเด้อเพื่อที่สิมาเฮ็ดอยู่ถ้ำหมาจอกเนาะแม่นบ่ค่ะ
แมน
ค่ะ
มาเฮ็ดเป็นวิทยาทานให้ลูกให้หลานได้เบิ่งเป็นอนุสรณ์ทั้ง เฮาก็มีความสบายใจได้ล่ะ
ค่ะ
เงินทุกบาทที่เฮาได้เอาออกมาทำอยู่มันเป็นของส่วนรวม
ค่ะเพราะ
ไผมากก็จะได้ใช้ได้สอย
ว่าแอดว่าถ้ามา ซ้ำไอ้ผู้ใดแสวงบุญหรือว่าอยากมาปักกลด ปักเต็นท์ที่เทื่อสิวิปัสสนาหรือว่าสินั่งกรรมฐาน
ได้
ถ้าได้ห้องน้ำไว้ต้อนรับเพิ่นอยู่ฝั่งนั่นเนาะฝั่งที่นั่น
แมนฟัง ทิศตะวันออกของ
อ่า
ธรรมจอก
เพราะว่ามันมีแต่กากเพชรกากเพราะว่ามันต้องมีที่มาที่ไปแอดอยากให้ผู้
แมน มันต้องมีที่ไปที่มาที่น่าอัศจรรย์ที่เฮาเป็นมนุษย์ที่เฮานำ
ค่ะ
ซอกหา บ่ทันได้พ้อ
ค่ะเพื่อน
แต่ว่าเฮากะคิดว่าเฮาสิพยายามดิ้นรนหาความเป็นจริงออกมาปั่นเผยแผ่ให้ญาติโยมเพิ่นได้รับรู้
ค่ะบางท่านนี่อาจสิมีผู้เพิ่นเก่งๆเพิ่นอาจสิมาสัมผัสได้หรือว่า
นำ แมน แมนนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เด้อ
ค่ะมาปักกลดได้
องค์ใดที่แสวงบุญองค์ใดที่อยากมาปฏิบัติธรรมผู้ขานี่ที่ว่ายังเป็น ฆราวาสอยู่ผู้ขาก็คิดว่าเป็นสถานที่อันวิเวกนา มาปฏิบัติธรรม
ค่ะ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์อาจจะได้มาเห็นแสงสว่างอยู่มุมนี้ของ
ค่ะ
เทือกเขาภูพานนี่ก็ได้
ค่ะเพราะว่ามันเป็นที่น่าอัศจรรย์นะอาจารย์
ที่ไปที่มาของเขาเนี่ยโอ้
อืม
ยาวไกล
ค่ะ
อย่าลืมว่าสถานที่บอนพวกเขานั่งอยู่นะหมู่นี่อยู่นะหมู่นี่มันสิมีแต่แก้วสังวานของ พวกเทพนาคา
มันนี้แอดเห็นว่าแต่ว่าบ่ได้เคยคิดว่าอยากได้อยากหยังเด้แต่คือว่าอยากชมเป็นบารมีไปขอชมซื่อๆนี่ถ้าเห็นก็สิดีใจเนาะอาจารย์เนาะคือมื้อนั้นก็เห็นที่ว่าอาจารย์ว่า ตอนกลางคืนเห็นเพิ่นลอยมา
แม่น
ลอยมาแล้วอาจารย์ก็ไปเคาะลองเคาะเบิ่ง
แม่น
ก็พ้อลูกหนึง
พ่อ
ค่ะบัดนี้ก็คือว่าก็เป็นบุญตาแล้วรอบนั้นบัดนี้อยากเห็นอยู่ข้างถ้ำฝาถ้ำที่ว่าเพิ่นแล่นโคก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 
นั่นละ อันมุมนั่นก็ เป็นครั้งที่สามที่พี่ไปกับน้องพรมือเอาอัน
ซาลาเปา
อักซาลาเปาไปให้ปู่ย่านั่น
ไปเฮ็ดเวียก ให้เฮ็ดเวียกให้ FC เนาะ
แมนนั่นแหละครั้งที่สาม
ค่ะ
ครั้งที่แรกไป กับจานบุญมีครั้งที่สอง ไปกับ หมูกับหมอแหล่
ค่ะ
ครั้งที่สามไปกับน้อง
ค่ะ
ไปตอนเอา อันซาลาเปาไปให้ปู่ย่าอยู่ในถ้ำมัน ผู้ขายืนอยู่ตรงกับ ประตูทางเขาเลย
ค่ะ
เพราะว่ามันเสียงดังกึกกัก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 ตอนนั้นกะ พี่ก็ยืนอยู่ข้างหลังของน้องพรพร้อม
ค่ะ
เลี้ยวไปมันสิเป็นประตูมันเป็นรอยเล่าวโอ้สรุปว่าบ่อนนี้จะเป็นประตูทางเขา อย่าลืมว่าสถานที่บนหันมันเป็นสถานที่ที่ น่าขนลุกขนพองถ้าหากเขาคิดบ่ดีบ่ร้ายกับเขา
ค่ะ
ถ้าอยากไปมีจิตโลภนี่อย่าไปซะเลยเด้อ
ค่ะ
เพราะว่ากลัวว่าจะเป็นอันตราย อย่าลืมว่า สัตว์ร้ายอสรพิษก็เยอะถ้าหาก เขาคิดบ่ดี
ค่ะ
ถ้าหากเขาคิดดีก็คงจะบ่มีอีหยัง
คิดดีทำดี
แมนผู้ขาไปก็เห็น
ค่ะ
เห็นกะเขาก็อยู่เพราะเขาเขาก็อยู่เพราะเฮา เอ้ยไปไปอย่ามากวนอยู่นี่
คันว่าสายปฏิบัตินี่เพิ่นนักแสวงบุญนี่ก็มาปรากฏได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะแอดมินก็พยายามสิหาห้องน้ำมาไว้ต้อนรับเนาะค่ะด้วยแรงศรัทธาจาก
มาได้
FC นี่ล่ะ
ถ้าอยากได้อยากแพ้ ในสิ่งที่เป็น
แล้วมันสิมีเจาะจงพร้อมเนี่ยอาจารย์ ปู่ค่ะก็สิโทษนะคะทั้งห้องทั้งอาจารย์ทั้งปู่นี่ก็กราบ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ค่ะ บัดนี้ก็สิคือว่าอั่น มันสิมีพระลานหินไว้เฉพาะว่ากางเต็นท์เลยเด้ เห็นว่าโอ้ยเหมาะคักแบบ
สถานที่บนนั่งก็คล้ายๆว่าแต่งไว้
แต่งไว้แล้วสินะ
กางเต็นท์กางหยังก็
สะดวก
คือจังแต่งไว้ให้พร้อม
มันสิเหนือจากต้นเหนือจากหญ้าจากข้ามันสิมีเป็นพระลานหิน
พอดีงามเลย
พอดีกางเต็นท์ปั๊บปั๊บปั๊บ
แล้วก็ สถานที่กะ ป่าเพชรกับบ่หนาเกินไป
ค่ะ
พอเพียงว่าเฮาได้รับรู้ว่า โอ้สถานที่นี่มันก็ซุ่มเย็นด้วยป่าเพกวัชพืช เห็บก็ยังหลาย
ค่ะ เห็ดก็ยังหลายเพราะว่าเห็นออกมาหลายๆบัดนี้ ตามที่พวกคุณพี่เพิ่นมาเราเห็นเด็กเล็กเด็กน้อยมาคนกระเป๋าเงินกระเป๋าทองแต่ว่ามันเป็นเด็กน้อยที่ว่าบ่เห็นตัวตนนะ มันสิมีกุมารบ่อาจารย์หรือว่าเป็นจังได
มีกุมาร
ค่ะ
คู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง
แมน
โอ้
กุมารนี่เป็นลูกแฝดเป็นชายทั้งสอง
โอ้ อยู่นี่เนาะ
อยู่นี่แหละยุกุด
อืม
ผู้ขาพุ่นละ
อืมค่ะ ว่าอยู่เห็น
เพราะว่า สองคนมาน่ะ มัน เขา บอ
บ่ได้จุดธูปจุดหยังบ่
แมน
ค่ะ
คล้ายๆว่าลบลู่
อ๋อ
เขาก็เลยพ่อ
อืมอืม
หมู่เจ้ามาหมู่เจ้าก็บ่จุดธูป
อ่า
ไปให้ล่ามาให้ไหว้เพิ่นได้แหม
ค่ะ
ก็เลยไปจุดธูปกับพอดีกับมาหารถก็บึ้ม
ค่ะโอ้ค่ะ
ออกไปได้
ค่ะสำหรับ เทียนนี่ก็ใส่ได้เบิดปีค่ะ
แมนพระ
แต่ว่าบาทนี้จากคุณแม่ใจบุญทางอุดรนะจ๊ะจากคุณแม่ใจบุญเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ ถวายเทียนมาเนาะค่ะไต่อยู่เบิดปีพุ่นละค่ะพี่น้องแต่ว่า
เสียผ้าเมื่อวานนี่ก็แม่นบ่
แมนสภาพเมื่อวานนี่ก็แมนค่ะ
ผู้ขานี่ใส่ให้ละเด้อ
อ่า
หามบ่ท่านได้ใส่แต่สุดขาวแล้วสุดขาวเอาไว้จะใส่เป็นบอลมงคลกว่านี้
ค่ะเพราะว่าเพื่อนอันพิธีมือใดมงมือใดอันสวดมนต์ไหว้พระเนาะ
แม่น
เพราะว่ามือนี้เพิ่นเปลี่ยนชุดเพิ่นไปต่อน้ำให้
เมื่อนี้สิไปทำความ ไปทำงานไปหดผักหดอันบักพริกบักเขือหดบักฮุง
<laughs>
ก็เลยถอดชุดขาวออก
ยานมันเปื้อน
มันสกปรก
อ่ายัน
มันมีบ่หลายก็
อ่ามันบ่มีหลายชุดเนาะยานมันเปื้อน
มันบ่มีหลายชุดแมน
ค่ะ ก็เป็นที่ดีใจเด้อค่ะเด้อเพราะว่าพ่อนก็ได้รู้จักปู่เฮาก็ได้ความรู้หลายๆอย่างบ่ว่าสิเป็น วัตถุมงคลเนาะค่ะหลวงปู่สวง
ยารักษาโรค
ยารักษาโรค แล้วก็
คือไผเป็นนี่ ลิสดวงบ่คือนิวเด้อ
ค่ะ
ติดต่อน้องพรพระรวยโรดเพราะว่า ผู้ขามันไปใส่บ่ได้
ค่ะ
ขาสั่นบ่คือเพิ่นขายาวเพิ่นไปง่ายมาง่ายก็การ
ค่ะ ค่ะ
ติดต่อผ่านน้องพรพระรวยแล้วก็เพิ่นก็สิมาเอายาน้ำผู้ขาเนี่ยละ
อ่า
ไปปั่นกันกินกันสันบางเทียมันจะดีขึ้นเฮาจะบ่ได้ไปพา
ค่ะ ค่ะอีโตนผู้เพิ่นไปพาเนาะ
โอ้ยการผ่าตัดของคนดิบๆนี่มันก็เป็นการลดอายุลงพร้อม
ค่ะเพราะว่ามันแต่ละคนมันก็ ผู้ใดบ่เก็บบ่เป็นเพิ่นก็ว่าไปเนาะผู้เพิ่นเจ็บผู้เพิ่นเป็นเพิ่นก็อยากเศร้าจังซี่นะปู่
แมน อันใดเฮาก็ไปเสียมาเบิดแล้ว
อืม
ก็ลองมาเบิง
อืม
บ่เป็นหยังมาลองเบิงแล้วมันบ่ดีก็จังว่ากันไหม
ค่ะ
ของหมู่นี่มันต้องมาจากศรัทธา
ค่ะ
มันจังเป็นไปได้มันก็จังขัง
ค่ะ ค่ะ
อ้าว
อืม
หลวงปู่มาแล้ว
วันนี้ก็สิไปรับบาตรเนาะค่ะ
แมน
สำหรับตัวเลขแนวทางนี่ ปู่เพิ่นว่าอย่าลืมทะเบียนรถพรพารวยเด้อค่ะพี่น้องค่ะอย่าลืมเด้อโตสำคัญทะเบียนรถนี่ก็คือ
อย่าลืมนะ
ตกมาช่วงนี้มีแต่แก่ของมาเฮ็ดบุญเมื่อคืนนี้ก็แก่เหล็กแก่ขางมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
แม่น
แก่พระประธานก็ออกไปแล้ว6996ก็สิเหลือ
หนึ่ง
บ่แน่1639ภายใน3-4ตัวนี่แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดสิไปส่องทะเบียนรถพรพระรวยให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะค่ะขอบคุณปู่หลายๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เอาไปทำจิตของตัวเองก็
ค่ะ ค่ะสายบุญนะคะพี่น้องเด้อฝากให้สายบุญทุกท่านเนาะค่ะ อย่าลืมอย่าพลาดค่ะพี่น้องแบ่งเคิงเลยนี่ นะคะพี่น้องเนาะแบ่งเคิงกันเลยเด้อบ่ต้องเอาติดกัน แบ่งเคิง ค่ะเอาค่ะมักกระจัดจวดจัดฟาดบึมไปหล่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่มักกระผ่านไปเนาะค่ะทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนเนาะค่ะอยากให้ได้โชคได้มัน1639แบ่งเคิงเอาเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้แห้งให้ปังให้ดังให้รวยสุขูสุคนเนาะค่ะ เพราะว่า รถคันนี้ ขนแต่แนวมาเฮ็ดบุญเด้อค่ะช่วงนี้เมื่อคืนนี่ก็ขนเหล็กมาหอด2 ทุ่มค่ะพี่น้องค่ะมีเจ้าภาพ ทาง เชียงใหม่เชียงรายผลละทางเหนือเนาะค่ะเป็นเจ้าภาพเหล็กมาเนาะค่ะพี่น้องก็ขออนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะ ให้ได้กลับไปลอยเท่าทวีคูณเนาะค่ะพี่น้องค่ะให้โชคให้หมานให้ครอบครัวหงเฮืองเหลืองเหลื่อมอยู่เย็นเป็นสุข บ่ว่า FC ก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงสู้ขู่สู้คนเงินไหลกล่องทองไหลมากค่ะพี่น้องค่ะให้เฮงเฮงปังปังรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ